ถ่ายรูปไหม
พ่อไม่ดี
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะไม่รู้จัง
จงโน
เรื่องไม่มานำปะ อยู่บ้าน
ตัวใหญ่มาก
กระเป๋าอยู่โรงแรม
มึงนี่ลืมตลอด
ถือลงแล้ว พี่ถือให้ปะล่ะ
ไม่มันไม่ได้ยินเสียงนะถ้าอยู่ไกลอ่ะ อะไรอ่ะ
สวยมากเกาหลีเข้าใจ
เขาใจมากหรอ คุณเรียกเขามีแว่นตาเนาะ
ฟ้าเขียวแล้ว เนี่ยเขาเวลาเลิกงาน คนพลุกพล่าน เราแวะกินไอติมก่อนป่ะ
คิดว่าอยู่ว่าคุณกินตลอดทางอะเนาะ เราเพิ่งไม่ได้เราต้องแบบว่า
บิ๊กมากับใครมากับคุณเล็กแล้วเขาไปซื้อกิน
เกาหลีมีอะไรนะวันนี้
มีอะไรกับยูริ
นี่ไง ยูริไปด้วยหน่อย
นี่ รอเซอร์ไพรส์นะครับ
ควงแขนผู้ชาย อุ้ย ไปใส่นี่
นี่ไง
พระสมัยอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวเดินเลี้ยวไปก็ถึง
จริงดิ ควงแขนผู้ชายกลางเมืองโซล
ก็รู้ไม่ได้ไงแล้วพี่บอกเนี่ย
อันนี้คืออะไรโบราณสถานเหรอ ยังมีอิจฉาเพื่อนฟินแลนด์นะ แต่ว่าหน้าลูกชายมันทำไมหน้ามองวะ
มองมาก
เดี๋ยวนะ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรคิดหรือเปล่าทำไมหน้ามองลูกอย่าคิดอะไรมาก อย่าไปคิดเรื่องแม่แซมปล่อยแม่แซมเขามีพ่อให้มีพ่อใหม่เลยลูก รู้อยู่นะว่าคิดกับแม่แซมแม่แซมอกหัก
ไม่
แม่แซมอกหัก เอาผู้บ่าวมาฝากไว้บอยพอนะ ผู้บ่าวน้อย คอเรีย สิไปพระราชวังพี่น้อง เมื่อกี้นี้ไป เอาของดีมา อันยองสวัสดีนะครับ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเมื่อวานกับวันนี้ไหนดีกว่ากัน เมื่อวานนี้แต่งหน้าจากช่างคอเรีย ในเมืองไม่มีที่แต่งหรอ อีหลีเขาจะมีในกล่องอีหลีตีมันคือบอลลองสูบเบิ้งบลู สูบเพื่อเขาเจ้านี่ไหม
ไอ้ฟอส
ลองสูบยาไปเขาเจ้านี่ไหมไปว่ามันมีในกล่องพร้อม
เอ้ามีที่
อะไรอ่ะคุณ
คนฝั่ง
อยากนั่งยังอ่ะ
ร้อยอาจจะสมัยที่ยังไม่มีใคร
ปั่นยังไง
เห็นว่ามีเท้า
ปั่นไปไหน
เนี่ย ราคา
อุ้ยอยากนั่งอย่างเงี้ย
บอกว่าอยากนั่งรถแบบนี้
พี่อยากนั่งอย่างงี้ไหม
ทำนั่งยังไงได้อ่ะ
ก็นั่งหันหน้าหันหน้า
นั่งได้คนละที่อ่ะ
เออ
ขึ้นได้ปะล่ะ
ถามมาหน่อยได้ปะ
ของที่ไหนมันของที่นี่เหรอ
โอ้แต่ว่าเราจะถ่ายรูปดีกว่าลืม
ปะ มาค่ะ
ดูแลลูกชายเขาให้ดีๆนะคุณเนี้ย
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างๆอยู่นี่
อย่าให้เขามดแปดมาได้นะ
เขาปิดท้ายคอยตามลูกอยู่นี่
กระบอกลาเขาก็ให้ปันตะลงกระโลกซื้อ
영어?
เสียเงินเหรอ
태국 분들 저희가 영어랑 중국어랑 한국어 가능해요.
อ๋อ ไอ้ 그냥 앉아서 구경하기 만
อะไร 하는 데 가이드가 같이 설명을
จะไปถ่ายรูปคู่วันนี้กับน้องยูริ
그러니까 아마 영어 신청 가능하세요.
ภาษาอังกฤษ เขาจะให้ภาษาจีนหรือไม่ภาษาอังกฤษ
คืออะไรวะ
คือถ้าเขาจะมีไกด์ไง
아, 태 국어가 가 능하세요?
네
아, 그래요? 좀 힘들 것 같아요.
아 แบบเวลาจะอธิบาย
ไม่ ใช้
설명 안 해도 상관없 어요?
เวลานานไหม ภาษาไม่เกี่ยวหรอกไม่อยากรู้หรอก
오래 걸려요? ภาษาไม่เกี่ยวไม่อยากรู้หรอก
ชมบรรยากาศได้เลย
อ๋อ 1 ชั่วโมง
อุ้ยนานไป
한 시간 1ชั่วโมง
อุ้ยนานไปเราจะไม่ทันของเรา
ไป คำจามีนะ มันต้องจองล่วงหน้า ก็คือเป็นเหมือนรถรางนั่นแหละ
แล้วกินกาแฟอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อไปคาเฟ่
นี่ไง คาเฟ่ของเขาไง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเลือกได้สองภาษาภาษา
วันนี้หน้าสดนะครับหน้าสดหล่อปะเป็นตะเซิงปะ เป็นตะเซิงปะ
ใช่แบบ ก็อย่างนั้นแหละ หน้าไหนก็หลอกเพราะมันคนละสไตล์
พี่เล็กก็ได้ตลอดเวลานะ
เอา เราไม่ได้แล้วใครจะได้
ทำไมมาเกาหลีทำไม มาดิวเดี๋ยวหน่อยผู้ชายไปเปลี่ยนฟินขาไปแบบบอเสื้อบอกพี่น้องบอเสื้อไข่ที มาดิวเด็กน้อยวัยรุ่นไปทำงานฟินขาไปยัง มากลุ่มแรงงาน
นี่แล้วมันหายปวดแล้วเดินไม่ไหว
ฮะ
หายปวดแล้วใช่ไหม
เศร้าเลย
ไม่ตอนแรกไม่ตกที่มีไอ้ตัวแผ่นแปะปวดนะกับตัวยา
มารับเด็กน้อย ผู้ชาย ไป ตอบสนองความต้องการของพี่น้องทางขอนแก่น คุณจะเห็นโฮส นำเข้า ปกติคุณชื่นชอบโฮสประไทยใช่ไหม อาร์ตี้คุณไหมคะเนี่ย
อะไรนะ
ขาวสีขาว
ลงไว้ให้เขาเหรอคนนั้นเหรอ
ฮะ รถเขาไง
เอาใหม่กว่านี้สิ
นี่เราอยู่ไหนละ
นี่ไงเดี๋ยวไปก็ถึงแล้วเนี่ย
สุดไปก็น่าจะขวา
สุดไปแล้วก็เนี่ยซ้ายมือเนี่ยก็วางฝั่งตรงข้ามนั่นไง เราข้ามไปตรงนี้มันก็เป็นที่เช่าซื้อเยอะๆใช่
เราต้องข้ามไปฝั่ง
ก็เราข้ามเราต้องข้ามอีกทอด ใช่เป็นที่เช่าชุดเยอะๆ
host นำเข้า host ช้างไหน host ช้างมายัง
เขาประท้วงกันอยู่ได้ยินเสียงไหม เขาถามว่ามีแผนอะไรจาก
มาเอา host
ไหมหนูเลยบอกว่า
มาเอาสินค้านำเข้าด้วย
ใส่ฮันบกแล้วกลับโรงแรมเลยหรือเปล่าก็เลยบอกว่าน่าจะอะไรเงี้ย ไม่รู้ไง
เสียงอะไรเขาประท้วงกันเหรอ
ได้ยินเสียงอยู่นะ
สวนสาธารณะหรือเปล่า
ประท้วงหรือเปล่า จริงๆนะ
ได้ยินเสียง
เขาประท้วงกันอยู่
เฮ้ย
นี่ไงส่วนใหญ่ก็จะอยู่
ประท้วงจริงเหรอ
ใช่ หรือไม่ก็เปิดเพลง
เซตที่
เขา มีประท้วงอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีเป็นประจำ
สิทธิของเขา
นึกว่ามีแต่บ้านเรา
ไม่เขามีเป็นปกติ
หนักกว่าบ้านเรา เรียกร้านปัง
เออ
เนี่ยแล้วมันชอบมันของลับๆอย่างเงี้ยแหละเราควรลอง
คือไปเนี่ยคุณจะยัง เบิ่งให้เบิ่งกู
นี่อุ้ย
เนี่ย
ไม่ได้แต่งตัวมาเนี่ย
ดูดิ
อย่าเพิ่งมันจะอ้วน
อ๋อเดี๋ยวเขาไปถ่ายชุดบอก
ไปถ่ายรูปก่อน
เขาต้องไปถ่ายรูป
เดินตรงไปเลยเดินตรงลงไปเลย ตรงไปเลยเพราะมันชุดมันอยู่ฝั่งนู้น
เช็ดแป๊บ
โอ้ ตอนนี้ไม่เห็นวังเลย
นู่นไง ข้ามไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
ระวังนะ รถ
จะไปวังระวังนะ
เฮ้ยมาเร็วเลยเขาหยุด
มีคนนำเราแล้ว
นู่น
ชุมนุมแน่เลย
นุ่มๆนี่เลยมันมี
เขาเป็นอะไรเขาแบบเกี่ยวกับการเมืองอย่างนี้เหรอพี่
อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็เหมือนบ้านเราแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เขาเป็นอย่างนี้ประจำ
อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็บ้านเรา
เพราะเขาคือประเทศที่เป็นประชาธิปไตย
แต่เขาไม่
บ้านเราก็ประชาธิปไตยนะ
ลดห้องน้ำให้นะ
จริงเหรอ
นี่ไงเขาไล่
รถตำรวจไม่ใช่เหรอ
มันเป็นนี่มันไล่คนจีนมันไล่คนจีน
เนี่ย
นี่ไงมันเขียนอยู่ในนี้
ไม่อะไรนะครับ
อ๋อเหรอเอาจีนออกไปเหรอ
จีน
ไม่ใช่ดู
ป้าย
อ๋อคือเขาร่วมกัน
อเมริกากับ ใจร้ายจัง
เรา
เห็นไหม
อาจจะพูดได้นิดนึงเพราะไม่ใช่บ้านเรา
หลายคนเห็นยังเห็นป้ายยัง
เห็นแล้ว ดีที่ได้เป็นคนเราเป็นคนอะไรนี่
ไทยแลนด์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 
6시 넘어야 끝나
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
เราเป็นไทยแลนด์นะคะพี่
เขาว่าได้ระเบิดจีนอยู่ไง
นี่ไง เอ้า
เออไม่อยู่มันเขาบอกมันไม่เกี่ยวอะไรกับ
อย่าไปนะเขาคิดว่าจีนนะคนนี้นะ
หนาวหี่ ตอนนี้หนาวหี่อะไร
เนี่ยเขาเรียกชื่ออยู่ เขาไล่แบบอะไรยุนไง
อะไรอยู่ไงเขาไอ้หัวกันกับจีนเหรอ
จับมือจีนเหรอ
เออเขาถึงบอกกันที่จีนออกอ่ะ เราควรเลาะตรงนี้ไหมหรือเราจะไปข้างหน้า
เออเราควรล่อไหมดูจากแดดแล้วอ่ะ
เออ
ฟ้าตำรวจเต็มเลย
ใช่
รถตำรวจเป็น10 ล้อรถบัสเลยอ่ะ
มาเร็วเร็ว
รถบัสตำรวจเนี่ยสปรินเตอร์ ทางไหนซอริก
แต่ลมเนี่ยให้ตำรวจไปส่งหน่อยได้ปะ
หล่อไหมล่ะ
แต่ถ้าไปอยู่ตรงกลางๆดูสิ
เราหล่อไหมต้องอยู่ตรงกลาง
นี่ เขาจะพาลงเข้ามาบ่ นี่ของมันบ่
กำลังจะพาท่านผู้ชมไปดู
แม่นนะ
พระราชวังชื่ออะไรนะ ชองเราบองกุง
ถ้าเป็นภาษาคนไทยนี่ก็เคียงลงละ
เคียมบก
เคียง
เคียนบกกุง
เคียง
เชียง
ยองบกกุง
แต่ภาษาเกาหลีมันออก
มันเคียงป่ะ
เออ
ช่อง
ยองบกกุงมันจะยองเมื่อคืนนะ
ช่อง ช่องบก
ฮยอง
ช่อง
ฮยองดาวิดเดวิด
ยองยองบก
ฮยองหมดแก้ว
ยอง
คิดถึงนางแล้วบอกรีบนางให้มา
โอ้ยคิดถึงแล้วอ่ะ
คิดถึงแล้ว
อะ
บอกคิดถึงกับป้าแล้ว
โทรไปดิ
หลอกลวงนางมาถ่ายคอนเทนต์แล้วลูก นาตีไม่ดีแท้บอสได้ไปประเทศใดก็ไปได้ไปทุกประเทศเลย นาตี้โชคดีมาก
จ้า
อยากเป็นนาตี้มากเขาบอก เป็นได้แต่ว่าจะหน้าเหมือนพอ สงสาร
พี่เห็นไหมบอกว่าโอเค
หน้าแบบนี้มีคนเดียว
พุ่งไปเลยใช่ไหม
ไม่มีอีกแล้วหน้าแบบนี้ หายาก
กำลังจะมาแล้วกำลังจะมาแล้ว
อะไรอ่ะ
โอเคแล้วไง
เขาโอเคตอบมาแล้ว
ตรงไป ข้างหลังมันก็จะเป็นเขา ถ่ายหน้าหนูไปเต็ม
ไว้ไว้ เอาบอกกองหลัง
อ๋อ
ไปเลย เอาพระเจ้าอยู่ตรงไหนกันเนี่ยมันมีภูเขาด้วยเหรอ
นี่เอามีสิ
มันอันนี้ปะเนี่ย
ตรงนี้สวยนะมันเป็นวิว เป็นมันสวนน่ะกว้าง
มันเป็นอยู่ใกล้กันมันกว้าง
ผมมาตอนนั้นมันไม่มีเขาอะ
เออ
เขาลานเหรอ
มันเพิ่ง
อันเดียวนี่แหละ
อันนั้นมันอยู่กลางเมืองนะ
เขาเพิ่ง เขาเพิ่งขุดภูเขา
ตรงกลาง
เขาเพิ่งขุดภูเขาดิ
ไม่ใช่คือทางที่มันอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งไง
อ๋อ
ทาง คือคุณไม่ได้สังเกตว่ามองผ่านไปมันคือเขาอยู่ข้างหลัง
มาสมัยนู้นแหละ
สมัยนี้เหรอ
สมัยสลังไฮโย
สมัยนี้ก็มา มินิบัส
นี่เขาก็มาไงปั๊มรอยอยู่
เฮ้ยพระราชวัง
เอ้า ตอนนั้นก็มีเหรอ
พระราชวังพระราชวัง ไหน
ไง
ใครนะ
ผู้ชาย
ไอ้ผู้ชาย ยิ่งมันบ่
ผู้ชายมีหนวด
หรอ ก็เคยหรอ
ไม่ถึงเดินคล้ายๆแบบผู้ชายผมยาวนะไหม
ไม่อันนี้บนาตีเขาเคยส่วนสูง
ยกมือ
ยกมือทำไม
เอาว่าเราบอกทาง
อ๋อ อากาศดีกว่าบ้านเราอยู่บ้านเราไม่เดินไม่หรอกอย่างนี้น่ะ ไปสิพาไปว่างพี่น้องสิพาไปว่าง จะพาไปวัง พระราชวังต้องห้าม อย่าไปจีนนะพี่เล็กพาไปจีนหน่อยเร็ว ไปพระราชวังต้องห้ามไหม พระราชวงศ์ฉิง
ถ้าเราไม่ไปนั่นเราก็ย้ายไปเลยดีไหมล่ะ
ไปไหน บาบาบ้าเหรอ
เออ
บาบาบ้าเหรอ
รอบ้า
บาบาบ้า บาบาบ้าเราโตบ้าโตเลย